สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอด ดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เราคงพากันมาติดตามหัวหน้าจร๊ยกันต่อครับหลังจากเอาต้นมะพร้าว ค่อยๆทอยให้ตัวเองเข้ามาถึงฝั่งนี้ฮะ มาถึงตรงนี้เพื่อจะลอกเอาขี้โคลน ออกไปให้ตามที่เจ้าของเขาต้องการครับโดยการทอยขึ้นด้านข้างนี่แหละ เดี๋ยวเจ้าส้มเช้งก็จะไปยืน ข้างบนทอยอีกทีหนึ่งขึ้นฝั่งครับ อ่าโอ้โหใครได้ติดตามคลิปที่แล้ว ลุ้นเหมือนผมไหม ว่าจะเอาต้นมะพร้าว ทอยมาเรียงมาเรื่อยๆเรื่อยๆต้นมะพร้าวมีอยู่หกต้นนะ
แกอย่าหารับงานอย่างนี้เด้อถ้าแก
ไม่เอาอะ <laughs> บอกว่าเท่าแกอย่าหารับงานแบบนี้อีกนะ
งานทำเฉยๆเลยมาทำ
<laughs> เสียง นี่สบายนะ สบายแล้ว
เมื่อวานเรือขึ้นตรงนั้นนะโอ้
เมื่อวานนี่เกือบจมนะ หัวหน้าบอกว่าเกือบจม จมตรงมุมนี้ เกือบไปได้เกือบจะได้ไปเอาเจ้าปีศาจ มา ดึงขึ้นครับเกือบครับวันนี้ วันนี้ก็เสี่ยงอีกวันหนึ่งแต่เสี่ยงแบบโดยที่ว่าป้องกันฮะ นี่ ถอยมางี้ฮะ ให้เจ้าเล็กพริกขี้หนู ช่วยทอยอีกรอบหนึ่ง ทอยขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง หัวหน้าจร๊ยก็เลยต้องรอเจ้าเล็กพริกขี้หนูเข้ามาก่อนฮะเดี๋ยวเหวี่ยงดินขึ้นไปเดี๋ยวตักไม่ทันกัน ก็เลยต้องจอดรอก่อน รอให้เจ้าเล็กพริกขี้หนูขึ้นมาก่อนนะ ถอยขึ้นฝั่งอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ผมมา ตามหัวหน้าจร๊ยต่อครับผมอยากจะรู้ว่าเวลาตักดินขึ้นไปนี่ ลำต้นมะพร้าวนี่มันจะยุบลงไหมจมลงไหม ถ้าจมนี่งานเข้าเลยนะ ถ้าลำต้นมะพร้าวเนี่ยมันลงไปเรื่อยๆต้องหามะพร้าวมาหนุนอีกนะ นี่ แต่ผมมองดูแล้ว ไม่มียุบนะ ยืนอยู่กับที่เลย แน่นเลย เพราะว่าอะไรต้นมะพร้าว มันยาวครับยาว หัวหน้าจร๊ยใช้ต้นมะพร้าวลำต้นยาวๆครับ น่าอยู่ประมาณที่ หกเจ็ดเมตรได้ฮะลำต้นมะพร้าวที่หนุนไว้ ไม่ใช่ท่อนประมาณสี่เมตรนะท่อนยาวเลยฮะ อ่ะโถบูกีหน่อย หรือไงอ๋อ โอ้ ผมดูแล้ว แน่นหนาดี ฐานยืนมั่นคงดีฮะ สบายแล้ว งานนี้น่าจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีฮะ ไอ้เจ้าเด็กพี่หนูเจ้าจะล้วงเดินเข้ามาใกล้มากนะ ชมมานี่ซวยเลยนะ เออ ตักทันลูกพี่หรือเปล่า เออค่อยๆตักไปเรื่อยฮะ ตักมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวไม่มีที่ไว้ ก็ค่อยตักไปเรื่อยๆเอา ปลานิลอย่างเพียบเลยครับบ่อนี้ ผมก็หัวหน้าแบ่งเอาไปให้สี่ตัว เอาไปต้มเยอะต้มกินกันกับทีมงานอร่อยมากเลย หัวหน้าบอกว่าเดินมานะมาได้ตอนถอยนี่มันจะถอยได้ไหม โอ้ยระดับนี้แล้ว เข้ามาได้ต้องถอยออกได้เลย อ่ะรวมมือกันเดี๋ยวก็เสร็จครับ ถ้าดินดีๆนะไม่ใช่ดินสมองนะ ผมให้เลยไม่เกินสองชั่วโมงเสร็จแน่ แต่นี่เนื่องจากว่าเป็นดินสมองก็เลยต้องทำงานโดยระมัดระวัง อาจจะช้าหน่อย ดูดิ จะสมองไม่สมองไม่สน สปีกเต็มที่ ลุยเต็มที่ฮะ อืม อะไรล่ะ เจออะไรล่ะขอนไม้ขอนไม้เอ๊ะ ปลาไหลปลาไหลปลาไหลโอ้ ได้ปลาไหลฮะ ผมผมไปยังไงล่ะ นู่นตักไปทางนู้น จะให้คนเดินลุยขี้โคลนไปเอา นู่น เอาไปให้ทางเล็กสจวตนู่น อ๋ออ๋อมีคนมาแล้ว ทีมงานหัวหน้าโจ้ยอ่ะนี่นี่นี่ กำลังมาเดี๋ยววิ่งไปเอาคุก่อนเอาอะไรมาใส่ก่อน โอ้ปลาไหล เอ้ยทำไมเขย่าทำไมเขย่าให้มันมันมึนหรือไง เอาไว้อย่างนั้นแหละไว้อย่างนั้นแหละไปเดียงไปหนึ่ง โอ้โหได้ปลาไม่อิ่มไม่นำสำใจได้ปลาไหลอีกแล้ว อย่าหาอย่างงู้นอย่างนี้เลยผมมีธุระไปต่อ แค่นี้ผมก็เปื้อน ครึ่งหน้าแข้งแล้ว แต่ถ้าไม่มีใครจริงๆผมก็จะลงไปเอาให้นะ แต่พอดีทีมงานแกมาพอดีอันนี้นี่เดินลงไปแล้ว เอ๊เขามีรองเท้าบูทนี่ดูเอาครับผมก็เหมือนแบบนี้แหละดูเอาครับครึ่งหน้าแข้ง ไหนตรงไหนอะ โอ้โหอยากกับปลาไหลเป็นสิบตัวเลยเอาถุงมาเบลเลอร์เลย <laughs> เอาถุงก็ถุงปุ๋ยมาเลย โอ้ ไหนเจอไหมเจอยัง โอ้จับใส่แล้วจับใส่แล้ว อ้าว ปลาไหลมันชอบอยู่เป็นคู่ตัวผู้กับตัวเมียเผื่อจะเจออีกตัวหนึ่ง อย่าลืมนะว่าตัวเองกำลังอยู่บนต้นมะพร้าวนะ ทำงานไปลืม เดินถอยหลังไปหลุดต้นมะพร้าวนี่ซวยเลยนะ อ่ะผมดูแล้วก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะน่าจะทำงานได้สบายสะดวกสบายไปเรื่อยๆแล้วดูดิดูดินมันสไลด์ลงมาฮะ ดูดิมันไหลลงมาเรื่อยๆฮะ เออ เหล็กสจวตบอกว่ายิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเจอ ดินสมองอย่างลึกเลยฮะ เออเออเอออย่าน้ำเข้ามาจะซวยอีก นี่ ตักไปก็ไหลลงตักไปก็ไหลลงครับดินสมอง ดินทรายสมองอะ เนี่ยหัวหน้าก็เลยถึงว่า ไม่ได้อู้นะไม่ได้อู้งานนะ ตักไปมันก็ไหลลงตักไปมันก็ไหลลง ถ้าตักไปปุ๊บมันก็ไหลลงครับ เจ้าเล็กพริกหนูเจ้าเล็กพริกหนูมันตักไม่ทันไงมันก็เลยไหลลง อาศัยว่าหมดแล้วค่อยตักดีกว่า ยังได้งานกว่ากันเยอะ ตัวใหญ่ไหม ใหญ่อยู่ โอ้ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือผมอีก ถ้าตามที่เขาบอกนะจับให้ดูเมื่อกี้นี้ วันแรกได้ปลาไหลไหม ได้ปลาไหลไหมวันแรกที่มา ไม่มีมีแต่ปลา ได้ได้แต่ปลา อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มีแต่ทอยดินอย่างเดียวตักขึ้นไปอย่างเดียว เดินมาถึงขนาดนี้ทำงานได้ขนาดนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วครับให้ต้องลุ้นแล้ว เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ